โอ้ย ลองนึกภาพดูสิแม่ลูกสาวคู่หนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่ผูกพันกันแน่นแฟ้นแต่ยังสวยคมสองรุ่นราวกับดวงดาวที่ส่องประกายในวงการบันเทิงไทย แม่คนสวยอย่างคิตตี้ คริสติน่า อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ข้อความอวยพร วันเกิดลูกสาวสุดน่ารักน้องวาเลนติน่าที่เพิ่งอายุครบ ห้า ขวบเต็มผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมที่ช่วยให้คนทั่วโลกแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวได้อย่างง่ายดายและโพสต์นี้ไม่เพียงแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแต่ยังจุดประกายความสงสัยว่าครอบครัวดังเช่นนี้จัดการชีวิตได้ อย่างไรโดยเฉพาะหลังจากแยกทางแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสิน เรามาดูรายละเอียดกันก่อนแล้วคุณอาจเปลี่ยนความคิดได้เลยทีเดียว คิตตี้ คริสติน่าหรือคุณแม่ลูกสาวคนนี้ได้แชร์ภาพและคลิปอบอุ่น ในวันครบรอบวันเกิดของน้องวาเลนติน่าบนบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ติคิทีเวพร้อมข้อความอวยพรที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษสุดซึ้ง ซึ่งถ้าใครไม่คุ้นเคยกับภาษานี้อาจแปลความหมายได้ว่าเป็นการแสดงความรักที่ลึกซึ้งและอบอุ่นใจมากเลยนะแต่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเรามาดูเนื้อหาเต็มๆกันโดยเธอเขียนว่า Happy birthday to my most precious little angel. You light up any room with your radiant smile and fill my heart with so much love and gratitude. Mommy will always be there for you, guide you, protect you and never giving up on making your life the best that you deserve. Not even one day we have been apart in your high year of life, laughing in daytime, cuddling at nighttime and the occasional mother and daughter arguments. I wouldn't have want it any other way and I am in awe of the little big person you have become. I love you with all my heart, Valentina. Happy birthday. และถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยให้ชัดเจน คิตตี้ได้พูดถึงลูกสาวว่าสุขสันต์วันเกิดนะเจ้าฟ้าตัวน้อยที่ล้ำค่าที่สุดของแม่หนูคือแสงสว่างที่ทำให้ทุกพื้นที่ที่หนูอยู่เต็มไปด้วยรอยยิ้มฉ่ำและทำให้หัวใจของแม่ล้นเปี่ยม ด้วยความรักและความขอบคุณแม่จะอยู่ที่นี่เสมอเพื่อคอยดูแลนำทางป้องกัน และไม่ย่อท้อในการทำให้ชีวิตของหนูดีที่สุดเท่าที่หนูสมควรได้รับ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาแม่กับหนูไม่เคยห่างกันเลยแม้แต่สักวันเดียว ทั้งการหัวเราะคิกคัก ในช่วงกลางวันการกอดอุ่น ตอนกลางคืน และบางครั้งที่เรามีการทะเลาะเบาๆระหว่างแม่ลูกตามเรื่องธรรมดาแต่เธอกล่าวว่าทั้งหมดนี้เธอไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือความสุขแท้จริง และเธอชื่นชมในตัวลูกสาวที่เติบโตเป็นเด็กน้อยที่มีความคิดใหญ่โตแม่รักหนูสุดหัวใจวาเลนติน่า สุขสันต์วันเกิดนะลูก และนี่เองคือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม โพสต์นี้ไม่ใช่แค่การอวยพรธรรมดาแต่ยังสะท้อนถึงการเลี้ยงดูแบบใกล้ชิดที่แม่ลูกคู่นี้มีกัน ซึ่งอาจเป็นแบบอย่างสำหรับครอบครัวอื่นๆ ตัวอย่างเช่นแม่ที่เลี้ยงลูกคนเดียวอาจเห็นว่าการสร้างช่วงเวลาร่วมกันทุกวันสำคัญแค่ไหน หรือแม้แต่พ่อแม่ที่แยกทางแล้วยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อลูกได้อย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างได้เลยนะเพราะบางคนโต้แย้งว่าในยุคโซเชียลมีเดียการแบ่งปันชีวิตส่วนตัวแบบนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ แต่ก็มีคนมองว่าเป็นการเปิดเผย เยอะมากเกินไปและอาจส่งผลต่อความเป็นส่วนตัวของเด็กซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาอย่างละเอียด หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่แฟนๆและผู้ติดตามก็แห่กันมาแสดงความยินดีในคอมเมนต์ กันอย่างคึกคัก และหลายคนเห็นตรงกันว่าเด็กน้อยคนนี้ยิ่งโตยิ่งหน้าตาคมกริบเป็นประกายความสวยชัดเจนราวกับถอดแบบมาจากแม่อย่างคิตตี้ คริสติน่าแป๊ะราวกับภาพถ่ายในหนังเลยซึ่งมันทำให้นึกถึงความสวยที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้น่าสนใจขนาดไหนในวันเกิดครั้งนี้ของน้องวาเลนติน่าไม่ได้มีเพียงแค่เค้กอร่อยๆและของขวัญพิเศษแต่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่คิตตี้สื่อสารผ่านคำพูดอบอุ่นเหล่านี้แม่ลูกคู่นี้จึงกลายเป็นภาพจำของความผูกพันที่ น่าเข้มแข็งและความสวยงามที่ข้ามรุ่นจนละลายใจผู้ชมไปเสียสิ้น แต่เอาละนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างบางคนอาจสงสัยว่าการที่อดีตสามีภรรยาเช่นคิตตี้และเอสสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อลูกได้ขนาดนี้มันเป็นเรื่องง่ายดายหรือเปล่า หรือในทางกลับกันมันเป็นการแสดงออกเพื่อสื่อถึงความสำเร็จในการเลี้ยงลูกหลังแยกทางปัญหาใหญ่ก็คือในสังคมไทยที่บางครั้งยังมองครอบครัวสมัยใหม่เป็นเรื่องยากคุณคิดอย่างไรการโพสต์แบบนี้ช่วยส่งเสริมความคิดบวกหรือเป็นการสร้างมาตรฐานที่ไม่สมจริงและถ้าคุณเป็นผู้ปกครองคุณจะเลือกเปิดเผยชีวิตครอบครัวในโลกออนไลน์แค่ไหนแบ่งปันคอวอ หามอคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิจะได้แลกเปลี่ยนมุมมองกัน